ให้คุณเพิร์ธนะคะทักทายแฟนคลับนะคะ ซึ่งวันนี้บอกไว้เลยว่ามีแฟนคลับชาวต่างชาติบินมาเฉพาะงานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ
ครับ อ่า โอ้โหครับ
ให้คุณเพิร์ธทักทายได้เลยค่ะ
ครับผมก็ก่อนอื่นเลยไม่ได้เจอคนไทยนานมากนะครับ <laughs> ครับ ผมดีใจมากๆที่ได้อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆอินเตอร์นะครับที่บินมาที่นี่นะครับ中国人中国โอ้你好你好谢谢我爱你มาม่ามาม่ามาม่า谢谢โหดีครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
นี่เลยนะเดี๋ยวคุณเพิร์ธจะมาแชร์ว่าเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าเพราะว่าอยู่ในวงการบันเทิงนะคะก็จะต้องมีแบบไปพบ
ครับ
fan meet ต่างๆถ่ายละครถ่ายซีรีส์นะคะหรือว่าแต่งหน้าพักผ่อนน้อยนอนไม่เป็นเวลาค่ะคุณเพิร์ธมีเคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าอย่างไรให้กระจ่างใสและออร่ามากๆแบบนี้มองไปที่รู้สึกว่าใจหวั่นไหวมากนะเดี๋ยวให้คุณเพิร์ธช่วยแชร์เคล็ดลับให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ ก็อย่างแรกเลยคือผมมาแต่งหน้าบ่อยครับเพราะว่าแบบต้องทั้งถ่ายละครถ่ายซีรีส์มี fan meet อะไรแบบนี้ครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือต้อง cleansing ต้องล้างหน้าให้สะอาด
ขั้นตอนแรกเลย
เพราะว่าถ้าเราล้างไม่สะอาดมันก็จะมีปัญหาริ้วรอยเรื่องสิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องล้างให้สะอาดนะครับ
ค่ะและนอกจากนี้ก็อีกหนึ่งสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันก็คือการบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะโดยส่วนตัวคุณเพิร์ธชอบครีมบำรุงผิวหน้าที่มีลักษณะครีมแบบไหนคะ
ครับ ลักษณะครีมผมเป็นคนอย่างผมเป็นผู้ชายอะครับผมจะไม่ชอบอะไรที่มันเนินอะ
เพราะฉะนั้นครีมมันต้องเบาบาง
เพราะว่า ต้องเบาบางครับแล้วก็ต้องลดเลือนริ้วรอยให้ได้แล้วก็พวกรอยดำผมจะมีพวกรอยดำอยู่นะครับก็ต้องแบบต้องใช้อันนี้ด้วย
นี่เลยนะคะสำหรับครีมที่เบาบางไม่เหนียวเหนอะหนะเบาบางแล้วก็ยังซึมซาบสู่ผิวรวมถึงยังเก็บกักความชุ่มชื้นให้กับผิวด้วยแล้วก็ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสซึมซาบสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ที่สำคัญขาวกระจ่างใสดูมีออร่าด้วยนะคะอ่ะก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรม Lucky Fan นะคะถ้าไม่พูดถึงผลงานไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ทางโอเลนะคะจะไปพูดคุยแล้วก็ทำความรู้จักกับคุณเพิร์ธมากยิ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเป็นตัวแทนแฟนๆสัมภาษณ์คุณเพิร์ธเลยแล้วกันนะคะถ้าขอย้อนไปพูดถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่างเรื่องอะไรนะคะ
ได้ครับ ได้ นี่
นี
ได้ขออีกรอบได้ไหม
่ <laughs> เรื่องอะไรนะคะ หัวใจในสายลมนะคะคุณเพิร์ธนะคะรู้สึกอย่างไรบ้างที่เห็น feedback แล้วก็กระแสตอบรับจากแฟนๆค่ะ
ก็ดีใจมากครับก็เห็นที่ทุกคนชื่นชอบก็ดีใจครับรู้สึกว่าหายเหนื่อยดีครับได้ครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นด้วยก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้ฮะเราเป็นคนที่
ค่ะ
ผลิตซีรีส์ออกมาทำซีรีส์กระทำการแสดงเนี่ยเห็นทุกคนชอบเราก็ดีใจครับ
ค่ะอีกหนึ่งคนก็ชมอยู่เหมือนกันนะคะแอบปลื้มบทบาทตัวละครอะไรนะคะ
ครับ กังหัน
<laughs> นี่เลยนะคะอ่ะเราจะพูดถึงซีรีส์เรื่องนี้แล้วนะคะ พอจะเล่าบรรยากาศเวิร์กช็อปหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ เวิร์กช็อปก็ตอนนั้นจำได้น่าจะเตรียมกันนานมากครับเพราะว่าต้องเปลี่ยน character มากๆต้องเป็นแบบผู้ชายแบบทรงแบบ bad bad หน่อย
อืม
อ่า
ทับใจมาก
มันก็จะยากไงเต็งปกติผมก็แนวน่ารักไงใช่ไหม
และซีนโปรดของคุณเพิร์ธจากซีรีส์เรื่องนี้เป็นตอนไหนคะ
ครับ ซีนอะไรนะ เขาบอกให้ชอบห้องน้ำ ห้องน้ำก็ได้จริงๆก็ชอบแล้วก็ชอบซีนสุดท้ายครับ
ลองเดากันสิคะ
EP สุดท้าย
ลองเดา
ใช่
<laughs>
ไม่เราก็นั่งกินไวน์กันแบบ feel คุณชายไงอ่า นั่นแหละครับ
ค่ะและสิ่งที่ยากและท้าทายที่สุดในการแสดงซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
ท้าทายและยากสุดอะฮะ จริงๆน่าจะ โอ้มันยาก แต่ละตอนมันยากคนละแบบเนอะ
อืม
จริงๆเล่นกับพี่ม่อนจริงๆก็ไม่ได้ยากนะเหมือนเขาช่วยเราทำให้เรื่องนี้มันแทบไม่มีความยากเลยครับ
อืม
มันเลยง่ายไปหมด แหมแหม เขินนะเต็ง
ค่ะ และถ้าพูดถึงตัวละครตัวละครชื่ออะไรนะคะ ค่ะกังหันเป็นตัวละครที่มีหลายมิติมาก มีการพัฒนาการของ character ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบเรื่องเลย ส่วนตัวคุณเพิร์ธคิดว่าตัวเองเหมือน character กังหันตรงไหนคะ
แทบไม่เหมือนครับน่าจะมีบ้างครับมุมแบบอ่อนแอของเขาเพราะเขาเป็นเหมือนกับคนเข้มแข็งอะไรแบบเนี้ยแต่เขาเอาอะไรมาปิดไว้เพื่อที่จะให้ทุกคนรู้ว่าเขาเข้มแข็งแต่จริงๆเขาเป็นคนอ่อนแอมากๆใช่
อืม นะคะเดี๋ยวทิชชู่นะคะ
โอ้ยขอบคุณครับ ร้องเพลงล็อกเกินไปอะ <laughs> ยาวเลยทีนี้
ค่ะ
ไหลไม่หยุดเลย แบบนี้ต้องใช้โอเลซะแล้ว
ใช่ คือใช้โอเลแล้วจะซึมสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะ
ครับผม
และช่วงที่ผ่านมาค่ะ คุณเพิร์ธต้องเดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆนะคะ เห็นว่ากำลังจะมี fan meet ที่ฮ่องกงแล้วก็ไต้หวันด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
ไม่ทราบว่ามีวิธีดูแลตัวเองอย่างไรให้มั่นใจดูดีอยู่ตลอดเวลาพร้อมไปเจอกับแฟนๆบ้างคะ
อือหือ อย่างแรกนี่ต้องใช้โอเลฮะ
โอ้โห
ทั้ง day แล้วก็ night นี่
นี่เลยนะคะ มีทั้งตัวที่เป็นเซรั่มแล้วก็เป็นครีมด้วย
พร้อมเลยครับ ใช่ครับ
ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมไวแล้วก็ที่สำคัญเลยคือมีไนอาซินามายและวิตามิน
ครับ
B3 ขาวกระจ่างใสดูมีออร่าเหมือนคุณเพิร์ธเลยนะคะอ่ะและถ้าพูดถึงใน
ครับ
plan อนาคตบ้างสำหรับผลงานครั้งต่อไปค่ะคุณเพิร์ธมีบทบาทไหนที่อยากจะลองเล่นดูไหมคะ
ครับ จริงๆอยากเล่นพีเรียดครับ
พีเรียดเลยแบบดราม่าใช่ไหมคะ
แนวแบบแนว ใช่แล้วก็อยากเล่น จริงๆอยากได้หมดเลยอะบทไหนก็เข้ามาได้หมดเลยครับตอนนี้ แต่ให้รอติดตาม part 2เดี๋ยวว่ามีอะไรน่าสนุก เร็วๆนี้ฮะ
และนั่นแหละค่ะคือคำถามต่อไปนะคะก็คือให้คุณเพิร์ธนะคะได้ฝากผลงานต่อไปแอบใบ้แอบกระซิบแอบแบบว่าปูทางเล็กๆได้ไหมคะว่าผลงานต่อไปที่อยากจะฝากให้กับแฟนๆคืออะไรเอ่ย
ครับ ครับ ได้ครับ จริงๆเร็วๆนี้ก่อนมีจะไปฮ่องกงครับแล้วก็ไต้หวันมีใครไปฮ่องกงบ้างไหมครับ เจอกันครับ See you ฮะ
See you นะคะ
แล้วก็มีไต้หวันนะครับที่จะบินไปหาแฟนๆนะครับแล้วก็ ซีรีส์ให้ติดตามดีกว่าแต่รับรองว่า
ขออุบเอาไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนแต่สนุกมากครับปีนี้ผมว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับทุกคนนะครับไม่เคยเห็นผมแบบนี้แน่ๆครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นรอติดตามคุณเพิร์ธได้เลยนะคะ
ครับผม